สวัสดีครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินเดินทางมาที่บ้านของคุณยายสายนะครับผมเนาะจะมาสอบถามแนวทางเลขของอาจารย์เป็นโค้งสุดท้ายนะครับเห็นคุณยายนี่เล่าสู่แอดมินฟังว่าได้มาแล้วนะครับเลข3ตัวนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะ สำหรับเลขอาจารย์งวดก่อนเนาะ79 ตรงๆเลยนะครับอาจารย์ให้มาเลข2ตัวมาแค่98กับ79เนาะปรากฏว่าออก79ตรงๆนะครับงวดนี้เลข3ตัวจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณยายสายนะครับผมเนาะวันนี้แอดมินก็เดินทางมาที่บ้านของคุณยายนะครับจะมาตามแนวทางเลขของอาจารย์โค้งสุดท้ายยายกินข้าวเช้ายัง
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณยายนะคะ
แล้ว
กินแล้วเนาะยายเนาะ
อืม
กำลังตำหมากเลยกินข้าวเสร็จก็ต้องกินหมากเนาะยายเนาะวันนี้เห็นยายชอบกินหมากก็เลยแอดมินก็เลยซื้อหมากมาฝาก
เอามา
หมากนาดีเนาะยายเนาะ
เออ
นาดีกันเองรู้เราเมื่อกี้นี่
อย่า
ไม่ต้องพาไม้ดอกเนาะ
ต้องพาแล้ว พาว่า
กินวันละกี่รอบยายหมากวันหนึ่ง
โอ้ วันอะไรไปที่ไหนหนัก
หลายหลายรอบอยู่เนาะ
กินบ่อยอยู่เฉยๆก็ไปไหนไม่รอดกันนั่งนอนก็กินแตะมากันเลย
ครับอยู่เฉยๆก็กินเนาะยายเนาะ นั่งเก่งแต่เลขแล้วเนาะยายเนาะ
เออนั่ง
<laughs> นั่งเก่งแต่เลข นะครับผมยายนี่ก็ฟันดีแต่ต่องวดแล้วเนาะยายเนาะ
เออ
ประกอบก็ได้เลขอาจารย์โค้งสุดท้าย
เออ
แล้วก็ อันนี้ก็ใกล้วันเลขออกแล้วเนาะยายวันนี้วันที่3 เบส
เออ
เลขออกพรุ่งนี้
เออเลยออกตรงนี้
ครับ
เออ
ก็ให้ยายนี่จดเลขอาจารย์ไปนอนเสียงไปนอนทับไปบนบานอยู่เนาะยายเนาะ
เออ
ครับอาจารย์นั่นท่านต่องวดท่านบอกมาเลข87
เออไปจีด
แล้วที่นี่โค้งสุดท้ายเนี่ยท่านบอกเลข3ตัวเลยใช่ไหมยาย
เออ อะไรลืมอีกเมื่อกี้
ท่านบอกตัวไหนนะยายยายหลงอีกแล้ว
<laughs> อ่า959
959อ๋อ
เออ
โค้งสุดท้ายเลยเนาะค่ะ
959
อาจารย์ท่านเดียวกันก็ที่บอก79เนาะ
เออ
อ๋ออาจารย์ท่านนี้นี่ท่านบอกแม่นกันดีเนาะยายเนาะ
เออแล้วแม่นแล้วก็ที่กรก็ถูกเหมือนกันนะ
อืม
เออ
ครับ
ฉันพูดไม่มากหรอกพูดง่ายเลย
ครับ
959
959เนาะยายเนาะโค้งสุดท้ายแต่เดิมทีนี่ท่านไม่ค่อยบอกเลข
เออ 959
ท่านไม่ค่อยบอกเลข3ตัวเนาะ
ท่านไม่บอกสามตัวหรอกท่านเพิ่งจะบอกนี่ บอกแต่สองตัว
งวดก่อนก็บอกแต่2ตัว บอก79ก็อัน
อันที่ก่อนแกก็บอกว่าสองตัวค่ะ887ใช่ไหม
ครับอันตอนต่องวดบอก87
เออ87 87อันนี้ท่านมาบอก
แล้วก็อัน งวดก่อนท่านบอก98ก็79 2ตัวที่มันออก79ตรงๆนะเนาะยายเนาะ
เออ นี่งวดนี้ท่านก็บอก959
959
เออ
ครับ แล้วที่นี่นี่ยายตอนนั้นนะฝันว่าไปทำไมบ้านตาจวนนะที่ว่า
ไปฝันไปบ้านตะจวน
ครับ
ไปลงพระสินอยู่นู่นก็เลยไปเอาพระสิน เอาพระสินบ้านตะจวน พระสินแต่ก็ไหนไปถามแกพระสินมันที่ไหนที่แหลงหาไป
อืม
เลยหาไปเอาพระสินแล้วก็มาบ้าน
ครับ
อายุแกก็87อยู่จวนน่ะ
อ๋อยายไปถามมาแล้วนี่ยาย
ถามมาแล้ว
ตาจวนอายุ87
อายุ87
อ๋อ ตาจวนอายุ87
ตอนแกตายน่ะอายุ87
อ๋อตอนตายอายุ87อ้าวทำไมมาเท่ากันกับตาพร้อมทีละยาย
ก็มันตายคนละที ตายคนละผี
อ๋อ เท่ากันกับตาพร้อมเลยแล้วก็ตรงกับเลขอาจารย์ด้วย87 ที่อาจารย์ให้มาต่องวดเนาะยายเนาะ
เออ แล้วก็ยายกระตายก็87
87อีกแหละ
จิเผาพรุ่งนี้87 เอง
อ๋อ
87บ้านเลขที่31
ยายกัด87เนี่ย
87
อ๋อตรงกัน3ที่เลยยาย
เออ
ตรงกันก็เลขอาจารย์ดาคือจะงวดก่อนอันมีญาติพี่น้องตาย
เออ
อืมอายุ
อายุ51
51
นั่นก็กลุ่มกัน3คนคือกันเองเนี่ย
เออ ก็เลยมา51ตรงๆเนาะยายเนาะ
อันนี้
เมื่อนั้นมาตามโค้งสุดท้ายเนาะแล้วก็พาคุณยายไปวัดเนาะไปงานศพก็ถามกันอยู่อายุ51แต่ว่าบ่ได้เขียนลงเนาะ <chuckles>
อืม ยายก็บอกอยู่กันคนตายอายุ51ก็เลยไม่มีใครเอาจักคน เสียดายจนยายได้ซื้อไหมงวดก่อน
ซื้อแม่มันว่าได้10 บาท
อ๋อ
คือ หลงลืมนะ
อืม แล้ว
อันนี้ก็ บอกกับตาจวนก็ตายก็อายุ87
ครับ
เหตุวันนี้จะพ่องกับ87
87
แยกกัดตายก็87
ยายกัดตายกับ87อีก
บ้านเลขที่31
แล้วอาจารย์ตรงกับอาจารย์87ให้ต่องวดอีก
เออ
ดูอะ
87หลาย
อืม
อย่างดีหลายคนเลย
87ตรงกันหลายเจ้าอยู่
หลายเจ้าออกแต่87เต็มท้องตัวเอาเถอะ
อืม อืมครับแล้วที่อาจารย์ท่านบอก959นี่ท่านได้บอกอะไรเพิ่มไหมยาย
ไม่บอก บอกก็แค่นั้นแหละ959
อืม
ไม่มีไอ้หรอก
เพียวๆในนิยาย959
เออ
อืมแล้วหลังจากที่ยายฝันเห็นตาจวนนี่ยายได้ฝันเพิ่มอีกไหมยาย
ไม่ฝันหรอกไม่เห็นฝันนี่
เงียบเลยนี่
เงียบ ฝันที่ว่า เห็นขี่นั่นเนี่ยเออฝันว่าเห็นขี่นั่นใครมาขี่ให้ซ้อมสามโกงนั่น
เออ
เออเท่านั้นแหละ
ครับ แต่เงียบเลยนี่
เงียบ
หรือว่าเลขมันอยู่แล้วนี่ยาย
เลขมันอยู่เลยว่ามันเงียบ
อืม
เห็นฝันเห็นไหนฝันบึ่งลงลืมก็ไม่รู้หรอกอะมัน
อืมงวดนี้นะ
ไม่ใช่นะ
ครับ
ถ้าฝันนะคง จำไม่นั่นก็คงมีลางๆมึงนี่ไม่เห็นฝันนะ
อืมครับแต่ว่าแต่เดิมทีนั่นยายฝันเห็นคนเสียชีวิตตั้งแต่ต่องวดฝันเห็นคนตายน่ะ
ฝันหรอก อืม
แล้วมีแต่คนแก่ผู้ชายด้วย ใช่ไหมยาย
มีแต่ผู้ชาย
แต่เป็นคนแก่
มีแต่คนเฒ่านั่นแหละ
อืม
เออเห็นปูโกน
คนแรกกับปูก้อน
เออ
คนที่สองก็
คนแรกก็ปูก้อน
ครับ
อันเห็น ว่าเอกจูงควายไปหากินยาก็ไปปะแก
ครับ
ปะกระท่อมแกปูก้อนน่ะ
ครับ อืม
แกก็เรียกแม่พ่อแม่พ่อ มาเรียกฉันแม่พ่อแกทิ้งกับฉันแล้ว
เออ
แกให้ควายตัวหนึ่งฉันเลยจูงมากินยานี่
อืม
เออจูงไปไปก็ไปเห็นเขาตอนมะม่วง เลยซื้อมะม่วงเขาพวงหนึ่ง20 บาท
ครับ
เออแค่นั้นแหละหวานนะ จริงออกมาว่าไอ้มะม่วงมาออกมาว่า
920ตั้งแต่ต่องวด
เออ 920
ที่ฝัน ที่ฝันเห็นปู่ก้อนเนาะ
อืม
แล้วก็รอบสองอีกฝันเห็นตาพ่อม
เออ อันนี้จะพ่อม
ตาพ่อมมาทำอะไรรอบสองยาย
เอ๊แต่พ่อมแกไม่เห็นทำหมายแกก็มาบอก เฉยๆแก บอกว่าทิ้งกันตะแกอย่างว่า
อืม
เลยไปป้าตะปูก้อน
ครับ
ปูก้อนแกก็ตายแล้วแกเป็นปูนั่นแหละ
เป็นปู่ก็อายุเยอะแล้ว
เอออยู่ก็มากแกก็แต่อยู่เท่าไรไม่รู้ดอกปูก้อนนะ
อืม
แกก็จะจวนเดี๋ยวถามก็มาแล้ว
แล้วก็ตาจวนอีกโค้งสุดท้ายฝันเห็นตาจวนอีกตาจวนก็เสียชีวิตแล้วเหมือนกัน
จวนแกอยู่ไปเจ็บตายนะ
อืมหรือว่ามันจะมีศูนย์คักๆเนี่ยเนาะยายงวดนี่
ว่ามันกินมีศูนย์หน้าศูนย์หลังศูนย์กลางอะเช่นใดแหละ
ฝัน มันมีศูนย์แต่แท้ๆแล้วเนาะยายงวดนี้น่ะ
มีศูนย์มีตัวแหละ
ยายก็เลยใหายมานี่ที่ยายชอบนี่คือ09เนาะยายเนาะ
เออศูนย์เก้า
เพราะว่า เป็นคนแก่หมดเลยที่ยายฝันเห็นทั้งสามคน ก็เลยคนแก่กตีเก้าแล้วก็คนตายอาจจะเป็น09เนาะยายเนาะ
ศูนย์เก้า เก้า
อืม
029เออ290
อืม
ไว้หน้าไว้หลังศูนย์ ลองซื้อไป
อืม แต่ที่ยายให้มานั่น920เอาศูนย์มาอยู่หลักหน่วยเนาะยายเนาะ
เออ เออ หลงเลยนี่นี่ 920 นี่
อืม 920ก็ได้เอา029ก็ได้หรือว่า902นี่ก็ได้เนาะยายเนาะ
หายไปแล้วก็ลืมอย่างนี้แหละมันไม่ได้นึกเห็นหรอก
อืม
ลง เออ920
ครับ
ต้องยังเป็นคือชุดสี่ชุดบาท
ครับ ครับ แต่ว่าเลขยายนี้มีทั้งเลขอาจารย์แล้วก็เลขความฝันเนาะยายเนาะ
เออ
เลขอาจารย์เนี่ยให้มี959กับ87
เออ
ยายชอบไหม959กับ87เลขสวยไหมเลข
เออก็สวยอยู่เลขหาม
เออ
87นี่แหละ ต้องออกจะเสียแหละ87นี่
เออ เพราะว่ามันจะออกเลขหามนี่ยายเลขออกวันเสาร์เนาะ
อืม
เป็นไปได้ไหมยายเลขออกวันเสาร์จะเป็นเลขหาม
โอ้มันก็เป็นได้แล้วจ่ายมัน ออกมันออกง่ายกัน
อืม
มันก็ออกไปเองไง เดี๋ยวก็ เสี่ยงไป เอาไง
ครับ
ต้องเสี่ยงอยู่เอาเองไหม
อืมครับ
959นี่ก็สวยเด้เลข
สวยเนาะ
อืม
เออเป็นตาออกอยู่ได้ยายงวดนี้ 959
เออ เอาหวังไม่ออกสักทีเดี๋ยวมันนานเลยดิ
อืม
มันหลายเลย59 49นี่นานเนี่ยมันไม่ออก
ครับ
แต่79มันออก ไปเมื่อวัง เดือนเร็วไปใช่ไหม
อืม 79เพิ่งออกไปงวดเมื่อกี้นี่ยาย
อืม
อืม
ออกไป นะ
ยายจะเอาเลขไปเสี่ยงไปบนบานอีกไหมนี่ยาย เพราะว่าเมื่อกี้ยายกับบนบานไปแล้วก็ฝันเห็นอันยายจดเลข149 ไปเสี่ยงไปบนบาน
เออ เออ
ก็เลยฝันเห็นอันตาจวน
เออแบบไปบ้านตะจวนไปเอาภาษี
อืม
เออ
อันนี้คือฝันล่าสุดเนาะยายเนาะ
เออฝันล่าสุดจะไปเอาภาษีก็เลยกลับมาบ้านเองก็เลยมา ให้มาขี่ไปหาสามกงนั่นแหละ ก็เลยมาเห็นกันอีกว่ะ
อืม อืม
อืม
แต่ว่า149ก็อย่าลืม14 49กับ19นำเนาะตัดเลนนะคะ
อืม
อื
เพราะว่าตัวนี้คุณยายฝัน
อืม
มอืม
ดี
ใช่ ส่วนใหญ่ถ้า
เก้า9181
อืม
นั่นแหละอาจารย์พูดด้วยกันแหละพูดนั่นมัน จัน หงใหม่เรา
อืมครับ
9181
แต่ตัดได้เนาะยาย91เนาะ
อืม
เลขยาย149น่ะตัดด้วย
อืม
41 91อย่างงี้ตัดด้วยเนาะยายเนาะแล้วก็49
91 9181 918ท่านพูดนะ
อืมครับ
ท่านก็ไม่ได้ว่าตั้งใจบอกท่านพูดแต่ท่านไปนะ
อืม แต่ว่าใน
918
ครับในบรรดาตัวเลขที่ยายให้มานี่ยายชอบตัวไหนที่สุดยาย คิดว่ามันจะออกคิดว่ามันคืออย่างงี้น่ะมันฝันดีอย่างงี้นะยาย ตัวไหนเน้นให้ FC
ยายก็รักตัวเล็กนั่นแหละ
ล่างตัวแรก
เออ
920นี่
เออ
อ๋อ ที่ฝันเห็นปู่ก้อนนะ
อืม
ปู่ก้อนกับ9มะม่วงก็ซื้อมะม่วงก็ 20ก็เลย920
เออ อืม ใช่
เนาะก็วันนี้มีเลขอาจารย์มาเพิ่ม อาจารย์ที่บอก <coughs> เขามาเอาเข่าไปสีแล้วปะ
ใช่นะเอาเขา
เขามาเอาเข่าไปสี
เพิ่มโค้งสุดท้ายเนาะ 959เป็นเลขหามเนาะแต่ว่าคันผู้ใดมักเบิ่นคืองวดที่แล้วก็เป็นไปได้
เพิ่มโค้งสุดท้าย เพราะว่า
อ๋อเอาเขา
หรือว่ามันจะมาเบิ่น
77 779เนาะ
อ๋อ
อาจจะเป็น 995ก็ได้
779 มันจะเป็น995ได้ด้วยมั้ย
หัวอีหมดมาเอาเขาไปซื้อ
เลขอาจารย์เนาะเพิ่มเลขอาจารย์พอ FC รอกันเยอะเลยยาย
เออ
เขารอเลข3ตัว
เออ
เพราะว่างวดนั้นท่านบอกกัน209ถูก3ตัว
เออ
FC ก็เลยรอ เนาะมีแค่นี้เนาะยาย
เออแค่นั้นแหละ
ไป เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูเลขเนาะ
ค่ะก็ขอขอบคุณยายนะคะเนาะโค้งสุดท้ายขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณยายสายครับผมขอบคุณครับ นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของคุณยายโค้งสุดท้ายนะครับเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเลขอาจารย์ให้มาเป็นโค้งสุดท้ายก็คือ959นะครับท่านผู้ชมตัวที่คุณยายชอบก็คือคุณยายชอบความฝันแต่ต่องวดเนาะ920ที่ฝันเห็นปู่ก้อนนะครับผมยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านเลยนะครับ แคปหน้าจอไว้ดูกันได้เลยสำหรับแนวทางของคุณยายนะครับผมยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ